ฟังด่วนเอกนิษฐ์เปิดใจไร้ชื่ออูราวะเจลีก 2 นัดติด พร้อมเปิดสาเหตุศุภณัฏฐ์ยังไม่เปรี้ยงที่ยุโรปด้านไทยลีกไม่สนนักเตะเวียดนามเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของนักฟุตบอลไทยในการค้าแข้งต่างประเทศมีมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับแต่ช่วงแรกก็ฝากคุณผู้ชมนะช่วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าในช่วงแรกนะครับผมขอไปพูดถึงเรื่องราวของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยนะครับดาวเตะจากอุราวะเรดไดมอนด์อย่างที่ทราบเจ้าบุ๊กเนี่ย ตั้งแต่อยู่กับอุราวะในฤดูกาลนี้เนี่ยไปซ้อม pre-season ลงอุ่นเครื่องต่างๆแต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับอุราวะในเจลีก2แมตช์ที่ผ่านมานะครับไม่ใช่แค่ไม่ได้ลงเล่นยังไม่มีชื่อ ใน squad ทีมที่ลงสนามมาแล้ว2นัดด้วยกันนะครับหลายคนก็เกิดคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาทำไมอยู่ดีๆถึงไม่มีชื่ออยู่ใน squad ทีมเลยนะครับทั้งที่ไป pre-season กับทีมตั้งแต่วันแรกผมก็ยังพูดเสมอนะครับว่าตอนนี้การแข่งขันในทีมอุราวะมันสูงมากและโอกาสของเจ้าบุ๊กยังไม่มาเพราะว่ามันมีนักเตะที่คุณภาพสูงเยอะแล้วเขาก็ต้องให้โอกาสพวกที่เป็นตัวท็อปของทีมก่อนนะพูดง่ายๆอย่างโซยะนากาจิมะโยชิโอะโคอิซึมิอะไรพวกนี้นะครับซึ่งบุ๊กก็ต้องรอโอกาสซึ่งไม่ใช่แค่บุ๊กหรอกที่ไม่มีชื่ออยู่ใน squad หลายๆคนก็ไม่มีโดยเฉพาะตัวหลักชุดที่คว้าแชมป์ AFC Champions League ไคโตะยาสุอิจุมเปฮายาคาวะโทโมอากิโอคุโบะซึ่งเป็นนักเตะระดับท็อปของเจลีกก็ยังไม่มีชื่อเหมือนกันนะครับก็ต้องรอโอกาสซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าโอกาสจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเจ้าบุ๊กก็ต้องสู้อย่างเต็มร้อยนะครับไปตรงนั้นยังไงเขาก็ต้องไปให้สุดทางและผมบอกเลยนะ เขาไม่ได้มีความคิดที่จะกลับมาไทยอะไรในตอนนี้ตามที่หลายคนเชียร์ให้กลับแน่นอนเพราะว่าเขาไปในครั้งนี้ก็อยากสู้ให้สุดทางของตัวเองนะครับแล้วก็มันไม่ใช่ว่าโอกาสมันจะศูนย์เลยนะโอกาสมันก็ยังมีนะครับเดี๋ยวรอบอลถ้วย เดี๋ยวรอถ้าเกิดอุราวะฟอร์มไม่ดีตัวจริงที่ลงไปทำอะไรไม่ได้ยังทรงไม่ดีเหมือน2เกมที่ผ่านมาเดี๋ยวโอกาสก็จะมาแต่ที่แน่เนี่ยบุ๊กก็ต้องทำตัวเองให้พร้อมกับโอกาสรวมไปถึงก็ต้องโชว์ฟอร์มในการอุ่นเครื่องการฝึกซ้อมให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับล่าสุดเนี่ยเอกนิษฐ์เปิดใจนะเกี่ยวกับการที่ตัวเองเนี่ย ไม่มีชื่ออยู่ใน squad ทีมเลยตั้ง2เกมที่ผ่านมาในเจลีกปีนี้นะครับบุ๊กเปิดใจผ่านสื่อญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆเขาอยากลงไปเล่นในแบบของตัวเองอยากสร้างสรรค์เกมอยากช่วยทีมให้ได้และยิงประตูแต่ก็ยัง ยังไม่ได้มีโอกาสลงไปก็เป็นเรื่องที่เขาผิดหวังซึ่งเอกนิษฐ์ก็เปิดใจว่าผิดหวังกับการที่ยังไม่ได้ลงไปเล่นแต่ก็ยืนยันพร้อมสู้ และเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดมีโอกาสเขาจะทำมันให้เต็มที่ที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับนอกจากนี้เจ้าบุ๊กเนี่ยยังเปิดใจกับสื่อญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องราวนอกสนามโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมก็บอกว่ากับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยที่อุราวะทุกคนน่ารักมากแล้วก็สอนภาษาญี่ปุ่นเขาเยอะมากโดยเฉพาะโทโมอากิโอคุโบะนี่ก็เป็นนักเตะตัวหลักของอุราวะเหมือนกันเขาบอกว่าคอยสอนแล้วก็เขาชอบดูภาพยนตร์ไทยและชอบเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนชาวไทยเพื่อเป็นการผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะซึ่งก็เดี๋ยวรอดูนะครับอย่างที่บอกว่าโอกาสยังมีแล้วกันมันเพิ่งเริ่มต้นฤดูกาล เขาก็ยังสู้อยู่เท่าที่ผมไปสอบถาม คนที่อุราวะนะบุ๊กก็ยังเต็มที่และอย่างที่ผมพูดไปว่าการฝึกซ้อมบุ๊กก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานที่ดีมากแต่เพียงแค่ว่ามันยังมีคนที่ดีกว่าไง ในการฝึกซ้อมต่างๆแต่เดี๋ยวถ้าเกิดพวกเหล่านั้นที่รับโอกาสยังทำได้ไม่ดีอีกเนี่ยเดี๋ยวโอกาสก็จะมาถึงเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเดี๋ยวรอดูก็มารอลุ้นกันนะครับในศึกฟุตบอลเจลีกช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่อุราวะไปเยือนฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรในวันอาทิตย์บุ๊กจะมีชื่ออยู่ใน squad ทีมหรือเปล่าก็รอติดตามแล้วก็เป็นเกมที่สำคัญนะครับซึ่งเกมนี้ผมไปดูที่สนามด้วยและอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ผ่านทาง AIS Play บนช่องสยามสปอร์ตคุณผู้ชมสามารถซื้อแพ็กเกจกันได้ทั้งรายเดือนรวมไปถึงตลอดทั้งฤดูกาลนะครับดูฟุตบอลคุณภาพแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับนักเตะไทยในเจลีกทั้งเจ้าเช็คสุประโชคสารชาติบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญารวมไปถึงแพทริกกุตตาฟสัน เกียรติพลอุดมให้กำลังใจทุกคนเลยนะอย่างที่บอกว่าไปก็ได้ประโยชน์เก่งขึ้นแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของเอกนิษฐ์ที่มาอัปเดตกันจากนั้นนะครับขยับไปพูดถึงเรื่องราวของศุภณัฏฐ์เหมือนตากันบ้างนะครับศุภณัฏฐ์เหมือนตากับการค้าแข้งกับโอ๊ตลูเวนในช่วงหลังเนี่ยปรากฏว่าได้รับโอกาสลงเล่นค่อนข้างน้อยกว่าช่วงแรกพอสมควรนะครับเพราะว่าศุภณัฏฐ์เจ้าแบงค์เนี่ยลงเล่นให้กับ ลูเวนช่วงหลัง3เกมหลังสุดเนี่ยลงสนามรวมแล้วเนี่ย11นาทีเรียกได้ว่าเวลาที่ถูกส่งลงไปมันน้อยมากแทบจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะเพราะเวลามันน้อยจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย คือต้องยอมแล้วว่าการแข่งขันในลีกเบลเยียมเนี่ยมันสูงจริงๆนะคุณผู้ชมและยิ่งในช่วงที่ผ่านมาของศุภณัฏฐ์อ่ะเขาก็ไม่ได้อยู่กับทีมตลอดก็ต้องรับใช้ทีมชาติไทยใช่ไหมล่ะ แล้วพอกลับไปเนี่ยมันก็ต้องปรับเรื่องของสภาพร่างกายสปีดฟุตบอลต่างๆมันเหมือนพอ มาเล่นทีมชาติกลับไปสโมสรก็ต้องเริ่มใหม่อะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนครับมันเป็นวิถีของฟุตบอลล่าสุดเรื่องนี้เป็นพี่เจคิดไซโค้งนะครับออกมาเปิดเผยขอบคุณข้อมูลจากพี่เจคิดไซโค้งมากเขาบอกว่าตอนนี้ศุภณัฏฐ์สภาพร่างกายของเขาเนี่ย ยังตามหลังเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆอีกพอสมควรเลยยังอยู่ในช่วงที่ต้องทำร่างกายใหม่ เพราะว่า ทั้งเรื่องของร่างกายและ speed บอลเนี่ยศุภณัฏฐ์ยังไม่เท่ากับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นตัวจริงหรือคนที่ได้รับโอกาสเป็นตัวสำรองและลงเล่นมากกว่า เพราะศุภณัฏฐ์มาเล่นให้กับทีมชาติไทยจังหวะการเล่นของทีมชาติไทยมันต่างจากลีกเบลเยียมมากๆซึ่งตอนนี้แบงค์เองก็รู้สึกกดดันอยู่ไม่น้อยแต่เขาก็พยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานในสนามซึ่งฟอร์มของเขาก็ยังไม่ได้เป็นอย่างใจเท่าไหร่ทั้งการเล่นกับสโมสรและทีมชาติในช่วงหลังแต่เขาก็สู้อย่างเต็มที่แน่นอนก็ต้องให้กำลังใจกันแหละอย่างที่บอกนะครับว่าคือการที่นักฟุตบอลไทยไปต่างประเทศเราเชียร์ให้พวกเขาไปแต่สุดท้ายเราก็ต้องให้กำลังใจพวกเขาด้วยเพราะไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าเราจะเป็นตัวจริงเลยนะครับเพราะเรามาจากทีมชาติไทยไงซึ่งเราไม่ใช่เป็นทีมมหาอำนาจเอเชียระดับโลกไปแล้วต้องพิสูจน์ซึ่งช่วงพิสูจน์ช่วงนี้มันเป็นช่วงสำคัญของนักฟุตบอลไทยมากนะถ้าไปแล้วไม่ได้ลงเนี่ยผมอยากให้ทุกคนให้กำลังใจก่อนอย่าเพิ่งไปต่อว่าหรือไปชวนเขากลับบ้านมันไม่ดีไม่งั้นเนี่ยเราจะมีนักบอลไทยไปเล่นต่างประเทศน้อยลงเพราะ ไปเนี่ยมันมีแต่แบบเสียกำลังใจถ้าเกิดไม่ได้เล่นแล้วมาเจอแฟนบอลไปทับถมอีกเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเหนื่อยสำหรับนักฟุตบอลต่างประเทศที่เขาตัดสินใจออกจาก safe zone แต่ที่แน่ๆพวกเขาสู้สู้ถ้าเกิดได้ลงเล่นเป็นตัวจริงยิงประตูได้สุดท้ายมันก็จะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยอันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นก็ส่งกำลังใจให้กับน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันเยอะๆนะครับก็ยังคงสู้อย่างสุดใจไม่ใช่แค่แบงค์หรอกแบงค์เช็คบุ๊กกุตตัฟสัน นิโคลัสมิเคลสันเอเลียสดอเลาะคนที่ไปต่างประเทศเนี่ยให้กำลังใจพวกเขาเยอะๆการออกจาก safe zone ไปแล้วไปเจอความท้าทายหลายๆอย่างเนี่ยโอ้โหมันจะทำให้นักเตะเราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นส่วนตัวผมให้กำลังใจทุกคนอย่างเต็มที่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของนักเตะไทยที่ค้าแข้งในลีกต่างประเทศที่มาอัปเดตมาพูดคุยกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้รวมไปถึงช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับผมมีนี่มาฝากกันนะเป็นบอลไทยสแตนนะเขาได้ทำ เรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องราวของโควต้าอาเซียนในเมืองไทยว่ามีชาติไหนเยอะสุดแล้วมีนักเตะที่เป็นโควต้าอาเซียนที่เล่นในฟุตบอลไทยลีกลีกสูงสุดบ้านเราเนี่ยมีกี่คนนะครับ เพจบอลไทยสแตนบอกเลยว่าตอนนี้มีนักเตะโควต้าอาเซียนที่เล่นในไทยลีกเนี่ย ถึง20คนด้วยกันเป็นนักเตะฟิลิปปินส์เยอะสุดถึง8รายเท่ากับว่าฟิลิปปินส์เนี่ยพูดง่ายๆว่า ขายดีสุด คนทีมไทยลีกชอบฟิลิปปินส์มากที่สุดเพราะเขาอารมณ์แบบยุโรปนะครับเขาบอกว่าจาก16ทีมเนี่ยมีเพียง3ทีมที่ไม่ใช้โควต้าอาเซียนคือเมืองทองแบงคอกและสุโขทัยนะครับส่วน13ทีมใช้หมดทีมที่มีโควต้าอาเซียนเยอะสุดคือ BG มี3คนอิราฟานอิกซานไลฮานลำพูนมี3คนคือกีกี้ลีนาเลสออสคารีเคโคเนนแล้วก็หม่องมองระวินราชบุรีมี3คนคือไฮเพียววิน เจสซี่เคอร์เรนและไฟกโบเกียบุรีรัมย์มี2คนคือดิออนคูกับเจฟเฟอร์สันทาบินัส ซึ่งฟิลิปปินส์เมียนมา ไทยลีกเนี่ยชอบดึงมาเล่นมากที่สุดแต่คุณผู้ชมเหลือเชื่อเหมือนกันนะว่า ไม่มีนักเตะจาก เวียดนามเลย ในการมาค้าแข้งฟุตบอลไทยลีก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอินโดนีเซียเนี่ยมีระดับอาสนาวีมา มาเลเซียมีดีออนสคูล สิงคโปร์เนี่ยมีตัวท็อปอย่างอิกซานอิลาฟานฟิลิปปินส์ก็มีอย่างเจฟเฟอร์สันทาบินัสแพทริกเดโตแต่ไม่มีเวียดนามครับแสดงว่า ฟุตบอลนักเตะจากลีกเวียดนาม ทีมในไทยลีกดูเหมือนว่าไม่ค่อยสนใจค่าตัวแพงและอีกอย่าง มาเล่นมันอาจจะยกระดับได้ไม่เท่าพวกฟิลิปปินส์ สิงคโปร์อะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มาฝากกันขอบคุณข้อมูลจากบอลไทยสแตนด้วยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน channel ต้องซุยที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ